สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวทั้งสร้างในเวอร์ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมตัวของทักษะการ์ดกันนะครับว่าเอ้ยทักษะการ์ดเนี่ยเราควรใส่อะไรยังไงดีบ้างนะครับผมคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่าตัวของทักษะการ์ดเนี่ยถ้าใครที่เล่นถังซานมาตั้งแต่เปิดเกมจนถึงตอนนี้เลยแล้วเป็นผู้เล่นสายฟรีอย่างมันก็เป็นสายฟรีเนาะคือเล่นมาเนี่ยมันจะมีการ์ดอยู่2ใบที่แจกก็จะเป็นตัวของการ์ดของพ่อถังซานนะครับแล้วก็คุณปู่ของหลงหลงนะครับผมคุณปู่หรือพ่อผมไม่แน่ใจนะครับ I'm sorry จริงๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ดูตัวของอันนี้นานนะครับผมตัวของการ์ดทักษะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้เราได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาทุกคนทำให้เรา skill เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่ง skill เนี้ยนะครับผมเป็น skill ที่ทำให้ความสามารถพื้นฐานของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ effect skill ด้วยนั่นเองครับทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าว่าไอตัวของการ์ดทักษะนะครับผมตัวของระเบิดวงแหวนเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรแล้วก็เก่งขนาดไหนนะครับก่อนอื่นนะครับนี่จะให้ดูนะครับผมนี่คือการระเบิดวงแหวน1 2 3 4 5ครับผมเวอร์จัดนะครับเป็นไงโคตรเท่นะครับผมคือการระเบิดวงแหวนเนี่ยมันจะระเบิดวงแหวนเนี่ยตามวงแหวนวิญญาณอ้างอิงของเราเลยนะครับสมมติว่าคุณมี4วงแหวนมันก็จะระเบิดแค่4อันถ้าคุณมี5มันก็จะระเบิดแค่5อันนั่นเองนะครับคือต้องบอกก่อนว่ายิ่งวงแหวนเยอะก็ยิ่งดีครับเพราะว่าพี่แกจะตีแรงนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคุณสมบัติกันดีกว่าว่าระเบิดวงแหวนแล้วมันได้อะไรนอกจากความเท่นะครับผม คือตัวของการ์ดเนี่ยก็คือเป็นการกดใช้แบบกดค้างนะครับแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็มันจะเป็นการระเบิดตัวของวงแหวนออกปึ้ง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 นะครับผมแล้วก็จะเป็นการสร้างนะครับผม damage พื้นฐานขึ้นมานะครับผมซึ่ง damage พื้นฐานที่สร้างขึ้นมานี่ถือว่าเยอะนะครับผมก็คือ 1,943 บวกอีก 88% นะครับถือว่าเยอะนะครับผมของพลังโจมตีต่อศัตรูโดยรอบนะครับก็คือเป็นการตีหมู่ทำ damage หมู่นั่นเองนะครับผม หลังนะครับผมหลังสำเร็จระเบิดวงแหวนวิญญาณนะครับผมจะได้รับสถานะพลังวิญญาณนะครับอาละวาดเป็นเวลา10วินาทีครับก็คือระเบิดเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของรับในเรื่องของพลังเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับคือทำ damage แรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็หลังสิ้นสุดนะครับผมจะหลังสิ้นสุดในการกดใช้ skill นะครับผมมันจะตกอยู่ในสถานะอ่อนแอเนี่ยเป็นเวลา12วินาทีเลยนะครับผมก็คือพลังโจมตีของเราเนี่ยจะลดลงถึง 20% เลยนะครับผมก็ ถือว่าโดน nerf ไปเยอะพอสมควรนะก็คือเราจะทำ damage เบาลงมากๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็ damage ระเบิดวงแหวนวิญญาณทุกระเบิดจะเพิ่มขึ้นทีละ1วงนะครับผม damage พื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนนะครับผมก็20 40 65แล้วก็90มันจะค่อยๆระเบิดแล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ความเร็วพลังวิญญาณอาละวาดนะครับผมพื้นฐานเพิ่มขึ้น 7.5 นะครับของพลังโจมตีก็คือเหมือนกับเราจะตีเร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นการโจมตีเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเสริมในเรื่องของเอฟเฟกต์เสริมพลังขึ้นนะครับประมาณนี้เห็นปะคือเราแบบพูดง่ายๆคือเวลาที่เรากดใช้ skill เนี้ยมันจะทำ damage ของเราได้แรงมากๆแบบแรงจริงๆแต่มันมีข้อเสียคือพอกดใช้อะแล้วก็หมดในช่วงเวลาที่มันใช้ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวของเราเนี่ยอยู่ในสถานะอ่อนแอก็คือตีเบาลงนั่นเองนะครับผมทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ทักษะการ์ดกันบ้างนะผมคือตัวเนี้ยนะครับผมทุกคนก็พยายามเก็บเลเวลทักษะการ์ดเนี่ยบวก4นะครับผมวงแหวนวิญญาณอายุรวมนะครับผมถึง 15,000 ปีนะครับผมก็อันนี้ก็ง่ายๆคือเราพยายามเก็บการ์ดวิญญาณเนี่ยให้ตัวของแต้มตัวของวงแหวนวิญญาณของเราเนี่ยมาถึงมันก็จะปลดใช้เงื่อนไขตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของพี่แกนะครับแนะนำให้เป็นการบวก16ได้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ในเรื่องของเลเวลทักษะการ์ดวิญญาณบวก1ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ตอบใจนะผมอันนี้ผมเป็น status การ์ดนี่ผมยังไม่มีนะครับทุกคนนะ ก็ตัวเนี้ยนะครับผมมันใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับตัวของทักษะไอ้ทักษะนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวการใช้งานกันนะครับคือหลักๆนะมันจะเป็นการทำ damage ได้แรงขึ้นแบบมากๆเนี่ยทุกคนใช้คำว่ามากๆเลยนะ ก็เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรา สร้างทีมเลยแล้วกันนะครับนี้ สร้างทีมแล้วก็วัดใจกับพี่แกเลยนี่ มา ไปที่เป้าหมายนะครับไปตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารับมาเรื่อยๆด้วยนะครับผม รับมาเรื่อยๆนะครับผมมา ข้ามไป เรียกแล้วก็ต่อสู้ครับ เวลาที่เจอ monster แบบ damage หมู่แบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ เพื่อนๆกดแบบนี้นะครับ ตึ้ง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 แล้วก็ประมาณนี้ครับผม damage ของเราจะแรงขึ้นมากๆเลยนะเห็นไหมทุกคน damage ของพี่เกียร์ตีแรงขึ้นแบบเยอะมากครับผมดูดิตีแบบเป็นข้อเป็นแข้งนะผม แต่ไอช่วงที่เราระเบิดเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งนะพยายามระวังตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่ามันอาจจะโดน spam damage ได้นั่นเองเพราะว่าช่วงนั้นเราทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคนคือในช่วงที่ระเบิดวงแหวนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากคำว่าแบบระเบิดปึ้งปึ้งปึ้งอยู่ครับผมแต่พอถ้าระเบิดเสร็จปั๊บเนี่ยโหบอกได้คำเดียวว่าบอสก็บอสเถอะตีหน้าสั่นหมดเลยจังหวะนี้โคตรแรงนะผมแรงมากๆนะผมก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ผมเชียร์มากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของการ์ดทักษะนะครับอันนี้ผมเชียร์มากๆนะผมกับระเบิดวงแหวนวิญญาณนะครับมันสามารถที่จะรีด damage ในช่วงเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาที่เราไปเล่นในคอนเทนต์ PVP หรือในคอนเทนต์ PVE อย่างฟาร์มเนี้ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองนะครับก็มีข้อเสียแค่ระวังแค่จุดตอนที่เราแบบระเบิดเนี่ยอย่าพยายามให้แบบศัตรูมาล้วงเราเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าโดนล้วงเนี่ยเราก็อาจจะตุยเย่ตาลาเบ้ได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับเพราะเราทำอะไรไม่ได้เลยนะมันเหมือนกับเราอยู่ในสถานะอัมพาตไปชั่วขณะเลยนั่นเองนะครับก็ทักษะนี้เป็นทักษะที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ แนะนำนะแนะนำจริงๆนะครับผม จึ๊บจึ๊บ ที่แบบนี่มันระเบิดปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง โอ้โหที่จัดนะผมที่ระเบิดระเบ้อไปเลยนะผมแต่ว่า damage เราแรงขึ้นเยอะมากจริงๆนะผม damage เราแรงขึ้นแบบ สุดๆอะสุกุยเต๋อะdamage เราแรงขึ้นแบบหนักมากนะผม แต่ว่ามันแรงขึ้นแค่10วิอะผมว่าแอบน้อยไปนิดนึงนะถ้ามันแรงขึ้นมากกว่านี้ผมว่าน่าจะเฟี้ยวเลยนะครับผมทุกคนที่จัดนะฮะ นี่ก็พยายามเล่นไปนะฮะนี่มาเดินปึ้ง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  ก็แนะนำนะครับ all in กับพี่แกได้เลยนะจริงๆผมอยากเอาขึ้น UR นะแต่ว่า เอาพูดตรงๆนะ มันการ์ดมันไม่ถึงอะดิ <laughs> อยากขึ้น UR มากเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นทักษะการ์ดที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอด2ถุงเลยนะครับตัวของ ไอเนี้ยนะครับผม เงื่อนไขเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับผมวงแหวนวิญญาณเนาะทีนี้เราก็มาดูว่าวงแหวนวิญญาณภาพรวมของเรามันเท่าไหร่อย่างของผมเนี่ยก็คือ 16.9K แล้วใช่ป่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้วงแหวนวิญญาณเนี่ยเราก็พยายามไปล่าแบบแต้มเยอะๆเอาเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะครับ ไปล่าตัวของพลังวิญญาณแบบบึ้มๆเอาเนี่ยประมาณนี้นะครับอย่างของวันก็ล่าแบบหนักมากนะผมเนี่ยก็ 9,000 ปีนะครับส่วนมากเนี่ยจะไป หนักที่ค่าตัวของวงแหวนวิญญาณที่5นะครับผมตรงเนี้ย วงแหวนวิญญาณที่5นะครับแล้วก็วงแหวนวิญญาณที่4มันสามารถที่จะดันในเรื่องของค่าพลังได้ค่อนข้างง่ายเนาะประมาณนั้นนะครับ มันดันง่ายมากนะผม โอเค มันดันวงแหวนวิญญาณง่ายจัดนะครับผมประมาณนี้ <coughs> เรามาดูการ์ดเรามาดูตัวของอันนี้เราก็ได้นะครับผมไอ้พวกวงแหวนวิญญาณตรงเนี้ยนะครับผมไอ้กระเป๋าตรงกระเป๋าเสร็จแล้วก็วงแหวนวิญญาณนะครับผมนี่เวลาที่เราอยากจะล่าเนี่ยเราก็มาดูดีๆว่าเอ้ยตัวของแต้มของเรามันขาดอะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูได้นะครับทุกคนนะ อุ้ย ตกใจเสียงดังใช่ไหมอ่ะฮะเวอร์อันนี้อุปกรณ์เหรออุ้ยอันนี้ผมไม่ค่อยชอบว่ะผมชอบสีเขียวเป็นรุ่นสีเขียวเอ้ยอันนี้ดีว่ะ อันนี้สีเขียวแบบเบิ่มบั่มนะครับผมพลังภายใน นะครับชอบอะไรที่มันสีเขียวเยอะๆนะครับผมแต่จริงๆสีเขียวเราก็เยอะแล้วนะเว้ยทุกคน สีเขียวเราละ16นะครับ maximum แล้วนะครับผม สีเขียวเรา16นะครับเรียกได้ว่าแบบ all in สุดใจนะผมอ่ะประมาณนี้นะครับสีเขียว โคตรโหดนะฮะ อันนี้ก็เอ้ยมันมีสีเขียวต่อปะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้สีเขียวต่อได้ด้วยนะครับ <laughs> เวอร์จัดแล้วผมอ่ะมีสีเขียวต่อเวอร์นะ มีสีเขียวต่อไปอีกนะครับผมเวอร์จัดนะครับผมเนี่ยอันเนี้ย เรียกได้ว่าแบบสีเขียวมีให้ช้อปปิ้งแบบเยอะมากนะผมตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวบวกไปบวกสัก20 up เวล ผมอยากได้ต่ำสีม่วงเควางนะครับ ก็คือเราจะ all in 20นะครับก็มีสีม่วงเข้ามาแซมด้วยนะครับ นี่บวก20ไปนะครับผมมันจะได้แบบค่า max max นะครับผม มันจะได้ค่าแบบ max max เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะ เวล สีม่วงวาง all in ชึบ สีม่วงวาง all in อ๋อไม่ถึงนะครับไม่ถึงหมดพอดีนะครับก็ค่อยๆอัพไปตอนนี้ผมพยายามอัพแบบไล่ทีละ20อย่างเงี้ย พยายามอัพไปเรื่อยๆนะครับผมไล่ทีละ20อันนี้20อยู่พอดีไป นี่ ก็ออฟลองผมมันไม่ค่อยจะให้เลือกเยอะทุกคน มันไม่ค่อยจะให้เลือกเยอะก็อัพตามที่เราไหวแล้วกันอันนี้ก็อัพไป20 2อันละนี่ประมาณนี้นะครับค่า stat จะได้แบบสูงๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะนานหน่อยนะครับผมนี่ระเบิดพลังก็จะ ช่วยทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นเยอะมากๆนะครับผม ผมจัดทีมอะไรวะทุกคนเดี๋ยวดูดิ ตั้งค่า โอ้เป็นตั้งค่าทีมอันนี้นี่หว่ามันต้องตั้งค่า damage นี่ ตั้งค่าทีม damage นะครับ ก็ว่าทำไม damage มันน้อยจังนะครับผมเล่นสาย sup นะครับ damage มันเลยน้อยไปหน่อยนะครับ ใกล้ละจะเจอตัวของบอสละนะครับมาแล้ว เจอบอสแล้วครับพ่อหนุ่ม all in เลย ในปีศาจสีม่วง ดูนะครับผมอันนี้ใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาของเราแล้วเราก็จะระเบิดวิญญาณแล้วครับผมแล้วก็กด skill เนี้ยยิ่งกดไอตัวของ เพิ่มทวีขึ้นเนี่ยอันนี้คือจะทำให้ damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมมาแล้วครับทักษะพิเศษของเรา ปึ้ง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  เรียบร้อยครับผมแล้วมาครับผมดูนะครับดูเลือดนะครับดู damage ที่เราทำได้นะครับผมดูนะปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมาโอ้โหสุดจัด damage วิ่งจัดเลยนะผมดู damage บึ้มจัดนะครับเนี่ยไอ้ตรงมันจะเป็นรูป buff ดาบตรงเนี้ยนะครับ โหดจัด แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวนะ cooldown พี่เกียร์นานไปนิดนึงนะเกือบนาทีนะทุกคน นานจัดนะครับผม cooldown นานมากนะผม แต่เพื่อนเราฮิวดีว่ะทุกคน เพื่อนเรานี่ support ดีจัดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัว sup เลยเนี่ย ใกล้ละอีก30วิรอพี่ก่อนน้อง โอ้พิษคือเยอะจัดนะครับผม พ่นทั่ว map อะ <laughs> พ่นทั่ว map เอื้อพิษพิษสแปมพิษเอื้อไม่หลบด้วยบอกเลยว่าโซโล่จัดเราฮิวเยอะโคตรอะ <laughs> เราโคตรฮิวอะใช้คำนี้ดีกว่านะครับผม เป็น ultimate ของพี่แกนะเมื่อกี้นะครับโอ้ฮิวจัดนะครับโอ้แล้วพิษแกแรงจัดเลยทุกคนดูดิ ยืนแท้ไม่กลัวหรอกครับเพราะพี่แกเราฮิวเยอะนะครับผมต่อไปครับระเบิดวงแหวนตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็สุดท้ายปึ้งครับแล้วก็ยัดเต็มข้อเต็มแข้งนะครับมันจะเป็นรูปดาบตรงนี้ทุกคนเห็นไหม พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยจะเป็นรูปดาบนะครับมีวินาทีบอกด้วยนะครับ หมดแล้วแป๊บเดียวครับ10วิเองนะครับผม10วิเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ารีด damage ได้ค่อนข้างดีนะทุกคนนะใครที่เป็นสายแบบ damage จ๋าๆเนี่ยผมเชียร์มากๆเลยนะ skill นี้แบบเท่ชิบหายหอยหลอดที่แล้วก็มัน ทำ damage ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับก็นี่เลยนะครับผมสลับตัวของทักษะวิญญาณนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทักษะวิญญาณสิทักษะการ์ดฮัลโหลชอบติดนะครับผม เป็นตัวของทักษะการ์ดที่ดีมากๆเลยนะฮะใครที่แบบได้มาก็แนะนำให้เอาไปเล่นนะครับผมโคตรดีนะฮะ อันนี้เราใส่ได้แล้วใช่ปะเฮ้ยอันนี้อะไรนี่ วิว55อูจะหลุด อย่างบ้าคลั่งเลยนี่ อุ้ย status เรายังไม่ได้ดีตอนนี้ค่าพลังผมยังไม่ได้สูงมากทุกคนยังแบบ ไก่กาเร่อยู่นะครับผมก็สำหรับตัวของทักษะการ์ดนะครับทุกคนทักษะการ์ดตัวของระเบิดวงแหวนก็ประมาณนี้ครับมารีวิวให้ดูแล้วนะครับหวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊าย